ก็เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยแล้วก็สอบถามกับคุณบุญเลิศนราไทยนะคะผู้บริหารบริษัท ARIP จำกัดมหาชนค่ะตอนนี้ก็อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณบีมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ฟังเลยครับ
ค่ะ ค่ะคุณบุญเลิศคะเห็นว่าได้เซ็นสัญญางานไปถึง ห้าถึงหก งานเลยใช่ไหมคะในในสำหรับปีนี้อะค่ะเปิดเริ่มต้นปีมาก็ สดใสเลย
<laughs> ก็ก็จริงๆก็มีต้องต้องบอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้มันก็เกิดขึ้นจากการที่เราทำมาในปีที่แล้วนั่นแหละครับว่ามันจะมีหลายโครงการที่ที่อาจจะมีสคริปต์มีเลื่อนมาในในปีนี้แต่ว่าทุกอย่างก็ก็ก็มาจบช่วงต้นปีพอดี
<laughs> อืมค่ะ อืมค่ะ
นะครับ ก็
ค่ะ
จริงๆก็ เป็นสิ่งที่เราคาดหวังว่าจะให้เกิดในปีที่แล้วด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าบางอย่างมันก็เลื่อนเลื่อนมานะครับ
อืม อืมค่ะในห้าหกห้าถึงหกงานเนี้ยค่ะเป็นในส่วนของในเรื่องระบบ ไอ ที เอ ไอ หรือว่าเป็นในส่วนไหนเหรอคะที่ที่ได้เซ็นสัญญา
เอ่อจริงๆงานงานที่เป็นงานใหญ่เนี่ยเอ่อคืองานของทางสำนักงานสถิติแห่งชาติเราเพิ่งจริงๆเพิ่งประกาศไปเมื่อสักสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเป็นงานทำประชาสัมพันธ์นะครับเรื่องของการเก็บข้อมูลสำมะโนประชากร
ค่ะ อ๋อ อือฮึ
นะครับ
ค่ะ
คือโดยปกติแล้วเนี่ยสำนักงานสถิติแห่งชาติจะมีการเก็บสำมะโนประชากรเอ่อของประชากรทั้งประเทศไทยเนี่ยสิบปีครั้งหนึ่ง
อือฮึค่ะ
นะครับซึ่งรอบที่ผ่านมาจริงๆมันควรจะเกิดขึ้นในช่วงโควิด นะครับแต่ว่าพอพอมีโควิดมันก็เลยไม่ไม่ได้มีการเก็บสำมะโนประชากรแล้วก็เพิ่งมาเริ่มทำโครงการเนี่ยนะครับช่วงปีนี้ก็มีการประกาศ เพื่อให้ให้บริษัทต่างๆเนี่ยเข้ายื่นนะครับ ARIP ก็เป็นหนึ่งในคนที่เข้าเข้าร่วมยื่นประมูลประมูลงานนี้ด้วย
อืมค่ะ
นะครับก็ก็ประกาศผู้ชนะไปเมื่อสักสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ตอนนี้เรากำลังจะเซ็นสัญญา
อืม
นะครับ
ค่ะ อือฮึค่ะ
วันนี้ เราก็จะมีงานเอ่ออันนี้เป็นงานเรื่องของประชาสัมพันธ์ทั้งในฝั่งของออนไลน์
อือฮึค่ะ
on ground นะครับ
อือฮึค่ะ
ส่วนที่เหลือเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นงานเรื่องของการพัฒนาแอปพลิเคชัน นะครับโดยที่เป็นแอปพลิเคชันที่เรา
ค่ะ
เอ่อทำตลาดอยู่แล้วก็คือตัว Visimo ซึ่งเป็นตัว Learning Enterprise Learning Solution
อือฮึค่ะ
นะครับ ที่มีเซ็นสัญญาไปแล้วผมยกตัวอย่างอย่างเช่นกรมทรัพย์สินทางปัญญา
อือฮึค่ะ
นะครับกรมทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยก็มีการการเปิดประมูลนะครับแล้วก็เอ่อเพิ่งเซ็นสัญญากันไปเมื่อสักสัปดาห์ที่ผ่านมา
อือฮึค่ะ
นะครับ แล้วก็จะมีส่วนที่เรากำลัง กำลังดีลอยู่และคิดว่าน่าจะจบภายในเดือนนี้นะครับก็จะมีอีกสักเอ่อสองเจ้านะครับสองสองรายที่จะมีการเซ็นสัญญากันส่วนที่มีเซ็นไปแล้วก็จะมีเรื่องของการการจัดงานนะครับจัดงานก็จะมีงานของทางฝั่งกระทรวงพาณิชย์นะครับที่ทำไป
อืม ค่ะ
นะครับส่วนอื่นๆอย่างเช่นที่เป็นเป็นงานเอกชนนะครับที่เราจัดงานอย่าง COMMART หรือว่าการรับงานเอกชนพวกนี้ก็อยู่ใน
อืมค่ะ
pipeline นะ
ค่ะ
ที่อย่างงาน COMMART เองก็จะกำลังจะมีการจัดวันที่ หกถึงเก้า มีนาคมนี้
อืมหกถึงเก้า
นะครับพื้นที่ก็เราก็ปิดไป เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไม่น่าจะติดปัญหาอะไร นะครับก็รอรับรู้รายได้หลังจากจัดงานนะครับ
ค่ะ อืมทั้งหมดนี้ก็คือสามารถรับรู้รายได้ทั้งได้ได้ภายในปีนี้เลยใช่ไหมคะ
เอ่อ ต้องบอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่พูดไปนะครับจริงๆ
ค่ะ
backlog ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยน่าจะมีอยู่ประมาณสักสัก แปดสิบถึงเก้าสิบ ล้าน
อืมค่ะ
นะครับที่ที่คิดว่าน่าจะรับรายได้ในปีนี้
อืมค่ะแล้วพูดถึงเอ่อการที่เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่อะค่ะที่เป็นเกี่ยวกับ
นะครับ
เอ ไอ เอ่อ เอ ไอ อะค่ะก็คือตัว
ครับ
อาร์ เอ จี อะค่ะ อันนี้เป็นเป็นรูปแบบไหน
ครับ จริงๆอาร์ เอ จี เป็นเทคนิคของของ เอ ไอ ที่เรียกว่า แรก นะครับก็ย่อมาจากตัว Retrieval Augmented Generation นะครับจริงๆต้องบอกว่าการที่เรามี
อืม
มีตัวแพลตฟอร์มที่เกี่ยวข้องกับการ เรียนรู้อย่าง Learning Enterprise Solution ของเราเนี่ยก็มีหลายๆองค์กรที่ใช้ระบบ แอล เอ็ม เอส หรือระบบ เค เอ็ม เอส ของของเราอยู่ นะครับ
ค่ะ
เราได้มีการเข้าไปเก็บข้อมูลความต้องการของลูกค้าโดยเฉพาะลูกค้าใหญ่ที่เป็นธนาคารนะครับก็ทุกทุกธนาคารส่วนใหญ่เนี่ย ตอนนี้มันเป็นไปในแนวทางเดียวกันคือจะนำ เอ ไอ มาใช้ประโยชน์อย่างไรนะครับทั้งสองมุมทั้งในมุมของการให้บริการลูกค้าแล้วก็ในมุมของที่จะพัฒนาพนักงาน
อืมค่ะ
นะครับ ต้องบอกว่าอย่าง ChatGPT หรือว่าตัว Gemini หรือหรือตัว Generative เอ ไอ ที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นการดึงข้อมูล ภาพของทั้งทั้งโลกมาแล้วก็นำมาเก็บไว้เป็นฐานข้อมูลเพราะฉะนั้นพอเวลาเราถามตัว Generative เอ ไอ เนี่ยข้อมูลที่ประมวลผลออกมามันคือข้อมูลที่อยู่บนอินเทอร์เน็ต ซึ่ง ไม่ไม่ได้มีใครพิสูจมันว่ามันถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนั้นการที่
ค่ะ
Generative เอ ไอ ตอบข้อมูลมาเนี่ยอาจจะตอบข้อมูลที่ไม่ถูกต้องก็เป็นไปได้ซึ่งอันนี้เป็นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของ
อืม
เอ ไอ ที่ว่าเราไม่สามารถที่จะเชื่อ เอ ไอ ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องทำการเอาข้อมูลมาเพื่อทำการวิเคราะห์หรือว่ามาคัดเลือกก่อนนะครับแต่ว่าคอนเซปต์หรือเทคนิคของ
อือฮึค่ะ
แรก เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันตรงที่ว่าเราจะเป็นตัวกำหนดว่า Data ที่ เอ ไอ จะมาดึงข้อมูลไปเนี่ยจะเป็น Data ที่เรา กำหนดให้กับ เอ ไอ ซึ่งเป็นข้อมูลที่เรามั่นใจว่าเป็นข้อมูลที่ถูกต้องเชื่อถือได้แล้วก็อัปเดต
อืม ค่ะ
นะครับ
อืม
ซึ่งในองค์กรต่างๆเวลาจะนำมาใช้เนี่ยเขามีความเขาเขาไม่สามารถที่จะเสี่ยงว่าข้อมูลที่ไปถาม เอ ไอ มาอาจจะถูกต้องแค่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
นะครับการที่มี แรก เข้ามาช่วยเนี่ยอาจจะทำให้ข้อมูลถูกต้องถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือหรือมากกว่านั้น
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรากำลังทำอยู่แล้วก็คิดว่าน่าจะ น่าจะเปิดตัวเป็นผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยในเร็วๆในปีนี้นะครับ
อืม
ก็โดยส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็มีการร่วมมือกันกับทางองค์กรนะครับทางด้านการศึกษาที่จะเข้ามา เอ่อมีทางอาจารย์มีทางนักวิชาการนะครับที่จะเข้ามาช่วยเราในมุมของวิชาการตรงนี้ด้วย
อืมค่ะ
นะครับ
อืม
ก็ทำให้ตัวระบบ เอ ไอ ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเนี่ยมันสามารถที่จะตอบคำถามได้อย่างถูกต้องมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็คือไอเดียของมัน
อืม อืม
ส่วนการนำไปใช้นะครับก็จะมีองค์กรต่างๆที่เอาที่ที่ติดต่อเข้ามาเนี่ยก็จะมีตั้งแต่เอาไปใช้เพื่อตอบคำถามให้กับทางพนักงาน นะครับเกี่ยวกับกฎระเบียบต่างๆนะครับซึ่งยิ่งองค์กรใหญ่เนี่ยก็ยิ่งมีกฎระเบียบหรือมีมีข้อมูลเยอะนะครับแล้วก็อาจจะมีบางบางประกาศที่ออกมาแล้วมา
ค่ะ อืม ค่ะ
override บางข้อที่อยู่ในระเบียบที่อยู่ก่อนหน้านี้เพราะฉะนั้นการที่พนักงานเนี่ยจะทำการ ทำความเข้าใจกฎระเบียบฉบับมาล่าสุดเนี่ยมันต้องกลับไปอ่านกฎระเบียบมาอีกประมาณสักสิบสิบฉบับ
อืม
เพื่อ consolidate ข้อมูลตรงนี้ซึ่งเราจะใช้ เอ ไอ เนี่ยมาช่วยตอบคำถามแล้วก็มาช่วยวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆว่าตกลงแล้วปัจจุบันนี้มันเป็นอย่างไรนะครับ
อืม อืมค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็คือใช้ในเรื่องของการตอบคำถามให้กับประชาชนหรือว่าลูกค้าของฝั่งลูกค้าเอง
ค่ะ
นะครับว่าเช่นเรื่องเกี่ยวกับเกี่ยวกับธนาคารเรื่องเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆที่ลูกค้าอยากจะถามนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่เรากำลังทำอยู่นะครับ
ค่ะ อืมค่ะเออแล้วคิดว่าในทิศทางของปีปีเนี้ยค่ะจะเป็นยังไงบ้างคะ
หมายถึงของทางบริษัทหรือเปล่าครับ
ของของ ARIP เลยค่ะ
อ่าฮะของของตัว ARIP เนี่ยผมคิดว่าปีนี้ก็น่าจะเป็นปีที่ที่ดีนะครับเราเปิดเปิดหัวได้ ดี
ค่ะ
แล้วก็ คิดว่ามันจะเป็นปีที่ที่สิ่งต่างๆที่เราทำมานะครับในปีที่ผ่านๆมาเนี่ยมันเริ่มเห็นผลมากขึ้น
ค่ะ
นะครับจริงๆยังมีอีกหลายโครงการที่ที่ยังคุยอยู่แต่ผมยังไม่สามารถพูดได้พูดรายละเอียดได้ในตอนนี้นะครับแต่คิดว่าภายในปีนี้น่าจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างช่วงช่วงไตรมาสสามไตรมาสสี่น่าจะได้ได้คุยเรื่องพวกนั้นอีกทีหนึ่ง
อืม ได้ ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ซึ่งถ้าเกิดว่าสิ่งเหล่านั้นเกิด จะเกิดในปีนี้หรือเกิดในปีหน้าเนี่ยก็จะเป็นอีกอีก step หนึ่งของ ARIP ที่จะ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 เติบโตขึ้นไป
อืมค่ะค่ะต่อมาก็ขอมาถามถึงเรื่องงาน
นะครับ
COMMART COMMART Unlock ใช่ไหมคะสำหรับปีนี้เป็นคอนเซปต์ COMMART Unlock อืม
ครับ ครับผม ครับ
ค่ะแล้วมองเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงยังไงอะคะในในตลาดของ พี ซี แล้วก็โน้ตบุ๊กในในสำหรับปีนี้ค่ะ
จริงๆตลาด พี ซี Notebook ถ้าถ้าเอาตามความเป็นจริงคือหลังจากโควิดมาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ตลาดเนี่ยค่อนข้างตก
ค่ะ
นะครับ ต้องเพราะเพราะว่าช่วงโควิดเนี่ยกลายเป็นช่วงที่ตลาดไอทีเนี่ยเติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดเพราะว่าทุกคนต้องซื้อคอมพิวเตอร์มา work from home มาเรียนที่บ้านมาเรียนออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
เพราะฉะนั้นหลังจากจบช่วงโควิดไปเนี่ยคอมพิวเตอร์ทุกคนก็ยังยังอยู่ที่บ้านอยู่ก็ก็ทำให้อ่า เรียกว่าการซื้อเนี่ยลดลงนะครับ
อืม
แต่ในช่วงหลังเนี่ยต้องบอกว่าตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ มาจนถึง สองพันยี่สิบห้า นะครับ เอ่อการขายคอมพิวเตอร์ในตลาดโลกนะครับเป็นขาขึ้นทั้งหมดก็คือมียอดเติบโตขึ้นทุกๆไตรมาสมาห้าไตรมาสติดกันแล้ว
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นจากจากข้อมูลตรงนี้เนี่ยเราเชื่อว่าตัว เอ่อ ภาพของตลาดของ ไอ ที เนี่ยนะครับก็กำลังจะกลับมาอยู่ในทิศทางที่เป็นเป็นฝั่งเป็นบวกมากขึ้น
อือฮึค่ะ
นะครับ ในส่วนของฝั่งเทคโนโลยีเองนะครับก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆที่ออกมาตอบสนองความต้องการนะครับเราได้เห็นปีที่แล้วเป็นปีของ เอ ไอ ก็มี ซี พียู
อืม
ที่เป็นชิป เอ ไอ
ค่ะ
นะครับเข้ามาตอนนี้ก็คือทางทางตัว อาร์ม เองก็เปิดตัวชิป Snapdragon นะครับที่เอ่อเอามาใช้กับทาง
อืม
ทาง Windows ได้นะครับก็ปีนี้ก็จะได้เห็น
ค่ะ
นะครับสิ่งต่างๆมากขึ้นรวมถึง เกมนะครับบริษัทเกมต่างๆเนี่ยก็เริ่มมีทิศทางในการผลิตเกมเพื่อฝั่งของ ซอฟต์แวร์ที่เป็น Windows มากขึ้น Operating System ที่เป็น Windows มากขึ้น
อือฮึ
เนื่องจากมีการขายตัว Handheld พี ซี นะครับตอนนี้ถ้าถ้าไปดูมีทุกยี่ห้อแล้วนะครับ Handheld พี ซี ก็คือตัว พี ซี ที่เราสามารถพกพาไปที่ไหนก็ได้นะครับแล้วก็เพื่อออกมาประโยชน์เพื่อ
ค่ะ
gaming โดยเฉพาะ
อือฮึ
นะครับเราก็จะเห็นทิศทางของบริษัทเกมที่ผลิตเกมมาสำหรับตัว Handheld นี้เนี่ยนะครับมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับก็ในภาพรวมผมยังมองว่าตลาดของ
อืมค่ะ
ไอ ที นะครับกำลังอยู่ในขาขึ้นอยู่นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้โดดเด่นถึงขนาดขึ้นแบบมีนัยสำคัญแต่ว่าเป็นทิศทางที่ดีนะครับ
อืม อือฮึค่ะแล้วคาดหวังในการที่แบบว่าลูกค้าจะเข้ามาเอ่อมาในงานของเราเนี่ยค่ะประมาณไหนคะ สำหรับปีนี้
จริงๆจริงๆต้องบอกว่าช่วงเวลา Commart ต้นปีเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่คาบเกี่ยวกันนะครับของเทคโนโลยี
อือฮึ ค่ะ
ในช่วงต้นปีเนี่ยเดือนมกราจะมีงาน ซี อี เอส
อือฮึ
นะครับที่เป็นงานเปิดตัวเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับแล้วก็ผมเข้าใจว่าในช่วงเดือน กุมภาหรือมีนานะครับจะมีงาน Computex ที่ไต้หวันนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงช่วงต้นปีเนี่ยจะเป็นช่วงที่เทคโนโลยีนะครับทางด้าน
อืม
ไอ ที เนี่ยมีการที่จะอัปเดตนะครับแล้วก็ออกเทคโนโลยีใหม่ ซึ่งแน่นอนพอมีเทคโนโลยีใหม่นะครับสิ่งที่เขาต้องทำก็คือต้องผลักเทคโนโลยีเก่า หรือของเก่าที่อยู่ในสต็อกออกนะครับ
อืม
ของที่เป็นตัวที่ launch มาในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยในช่วงต้นปีเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่เขาจะพยายามที่จะกระตุ้นการซื้อ นะครับเพื่อทำให้ รอเพื่อเคลียร์สต็อกนะครับแล้วก็รอสินค้าใหม่ที่กำลังจะเข้ามา
อืม
เพราะฉะนั้นในฝั่งของงาน Commart ช่วงต้นปีเนี่ยจะเป็นงาน Commart ที่มีความคาบเกี่ยวคือหนึ่งคือสินค้าของปีเก่าเนี่ยลดราคาแน่ๆนะครับส่วนสินค้าใหม่ที่มีอยู่ใน
ค่ะ
ซี อี เอส เนี่ยผมเห็นหลายๆแบรนด์นะครับอย่างทาง เอ็ม เอส ไอ เองก็บอกว่า จะมีขายในงาน Commart นะครับ เพราะฉะนั้น Product ใหม่ที่ launch เนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ยมันไม่ได้รอเวลานานเหมือนในในอดีตที่ว่าเปิดตัวเปิดตัวต้นปีกว่าจะมาขายในประเทศไทยก็อีกสามเดือนห้าเดือน ตอนนี้ไม่ใช่อย่างนั้น
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นพอเปิดตัวปุ๊บเดือนถัดไปก็มีโอกาสที่จะขายในประเทศไทยเลย เพราะฉะนั้นในสินค้าที่เปิดตัวในงาน ซี อี เอส ก็จะได้พบนะครับบางส่วนในงาน Commart ด้วยเช่นกันนะครับก็คาดหวังว่าคนที่ใครที่มี
อืม
ความคิดนะครับที่อยากจะอัปเกรดนะครับตัวคอมพิวเตอร์หรือซื้อคอมพิวเตอร์ใหม่นะครับต้นต้นปีเนี่ยก็เป็นโอกาสดีนะครับที่จะได้ราคาที่ที่ดีนะครับ
ค่ะ อืมค่ะค่ะแล้วอย่างนี้มีโอกาสในการที่จะไปจัดงานร่วมกับต่างทางต่างประเทศบ้างไหมคะ
เอ่อจริงๆต้องบอกว่า ในภาพของตลาดของเรื่องของการจัดงานเอามองเป็น ไอ ที นะครับ
อืมค่ะ
งาน ไอ ที เนี่ยตลาดจะค่อนข้าง ค่อนข้างนิ่ง
อืม
ต้องบอกอย่างนั้นนะครับผู้เล่นถ้าถ้าเราให้เราลองนึกดูว่า แบรนด์ที่เรานึกภาพหลับตาแล้วนึกภาพออกเนี่ยเรานับได้ประมาณ สี่ห้า แบรนด์ นะครับแล้วแบรนด์คอมพิวเตอร์ที่จะเข้ามาอยู่ในตลาดใหม่ๆเนี่ยต้องบอกว่าเข้ายากมากมี barrier to entry ที่ที่แข็งมากนะครับ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้สักประมาณผมเข้าใจประมาณสักสิบปีที่แล้วเนี่ยเคยมีแบรนด์โน้ตบุ๊กจากทางฮ่องกงพยายามที่จะเข้ามาตีตลาดในประเทศไทย
อืม
นะครับก็ไม่สำเร็จนะครับก็พังกลับไป นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ตลาดของ ไอ ที ในปัจจุบันหรือการจัดงานเนี่ยผมคิดว่ามันค่อนข้าง scope ในฝั่งของ ไอ ที เนี่ยจะค่อนข้าง นิ่งแล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามองไว้เนี่ยมันคือการขยายตลาดไปในสิ่งที่เป็น ไอ ที related มากกว่านะครับเช่นตลาดในเรื่องของ Smart Home นะครับตลาดในเรื่องของพวก ไอ โอ ที ต่างๆซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่เราวางแผนไว้เหมือนกันว่าเราจะพยายามที่จะขยับขยายตัวงานของเราเนี่ยออกไปในมุมของทางด้านกว้างมากกว่าทางด้านลึกนะครับเพราะฉะนั้นในฝั่งของการจัดงานที่จะไปต่างประเทศเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้มีความคิดตรงนั้นอยู่นะครับแต่ว่าจะทำไงให้ตัวตัว
อืมค่ะ อืม
กลุ่มคนหรือคนที่เข้ามาเดินงานของเราเนี่ยได้ได้รับนะครับประสบการณ์หรือว่ามีสินค้าให้เลือกเนี่ยครอบคลุม นะครับรวมถึงสินค้าไลฟ์สไตล์ใหม่ๆนะครับเราก็พยายามที่จะนำสิ่งนั้นเข้ามาอยู่ในงานเราเช่นกัน
อืม อืมค่ะแล้วในเรื่องของที่เหมือนมีการร่วมมือกับทางสภากาชาดอะค่ะอันนี้มีความคืบหน้าไหมคะหรือว่ายังรอ
ครับ
ยังรอ
จริงๆเรามีการเซ็น เอ็ม โอ ยู ร่วมกันกับทางสภากาชาดไทยไปแล้วนะครับโดยที่
ค่ะ
เอ็ม โอ ยู เนี่ยมีอายุหกปี
ค่ะ
นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยกำลังรอหาจังหวะที่จะทำการแถลงข่าวร่วมกันนะครับ
อ๋อค่ะ
หลักการของตัวแพลตฟอร์มตัวนี้เนี่ยก็คือเอ่อมันจะเป็นแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า i red cross dot org นะครับก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยกาชาดในการระดมทุน
ค่ะ
นะครับโดยที่กลุ่มเป้าหมายเนี่ยแบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มที่เป็น บี ทู บี นะครับองค์กรต่างๆนะครับที่อยากจะทำ ซี เอส อาร์ อยากจะระดมทุนนะครับแล้วอยากจะทำกิจกรรมอะไรบางอย่างเพื่อระดมทุนไม่ว่าจะเป็นกับพนักงานขององค์กรหรือกับประชาชนทั่วไปเนี่ยก็สามารถที่จะ นำนำโครงการเนี่ยมาคุยกับทางสภากาชาดไทยนะครับแล้วทางสภาสภากาชาดไทยกับทาง
อืม
ARIP ก็จะร่วมกันในการที่จะสร้างตัวสร้างตัวหน้าแคมเปญหรือว่า mechanic หรือเกมต่างๆเพื่อทำให้ คนที่สามารถที่จะ องค์กรเนี่ยที่อยากจะระดมทุนเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องที่จะลงแรงนะครับแค่เอาไอเดียมาเราก็ช่วยกันระดมทุนนะครับให้กับทางสภากาชาดไทย
อืม อืม
ตามวัตถุประสงค์ที่ที่องค์กรต้องการ ส่วนที่สองคือการระดมทุนของในฝั่งประชาชนทั่วไปเช่นเขามีวันเกิดนะครับมี
อืม
งานต่างๆเขาอยากจะเอามาตั้งแคมเปญในในระบบนะครับว่า
ค่ะ
วันเกิดฉันแทนที่จะซื้อของขวัญมาให้ทุกคนมาช่วยระดมทุนเพื่อไปช่วย ผู้ป่วยปากแหว่งเพดานโหว่ไหมหรือเป็นระดมทุนมาช่วยผู้ป่วยพาร์กินสันไหมนะครับทุกคนที่เข้ามาช่วยระดมทุนเนี่ยก็จะได้สิทธิประโยชน์ทางทางด้านภาษีอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วก็กาชาดก็สามารถที่จะระดมทุนเพื่อไปทำประโยชน์ต่างๆได้
อืม
นะครับส่วนที่สามก็คือเรื่องของการขายสลาก ของสภากาชาดไทย
ค่ะ
นะครับตัวแพลตฟอร์มของเราเนี่ยก็เป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยในการที่จะ ขายสลากนะครับคนที่อยากจะทำบุญแล้วก็ได้ลุ้นโชคด้วย
อืม
นะครับก็สามารถที่จะมาซื้อสลากโดยปกติแล้วสลากสภากาชาดไทยเนี่ยถ้าเป็นงานกาชาดทุกๆปีก็จะมีการขายสลากสภากาชาดไทย
อืม
แต่ว่าถ้ามองถึงทั่วประเทศเนี่ยนะครับจังหวัดต่างๆเนี่ยก็จะมีการขายสลากของจังหวัดนั้นๆแล้วเขาก็มีการจัดงานกาชาด
ค่ะ
ตามช่วงเวลาต่างๆอย่างในปัจจุบันนี้นะครับทางจังหวัดพะเยาเองก็มีการขายสลากกาชาดผ่านทางแพลตฟอร์มอยู่
อ๋อ
นะครับใครที่อยากจะเข้าไปทำบุญพร้อมกับลุ้นโชคก็สามารถที่จะเข้าไปแพลตฟอร์มตอนนี้แล้วก็เลือกเลขที่ชอบนะครับแล้วก็ซื้อสลากได้รวมถึงงานออกร้านคณะภริยาทูตในที่จะจัดในวันที่
อืม
ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์
ค่ะ
นะครับที่สยามพารากอนนะครับก็เป็นงานที่ภริยาทูตเนี่ยจัดงานขายสินค้านะครับแล้วก็มอบมอบเอ่อตัวเงินที่ได้นะครับส่วนหนึ่งให้กับทางสภากาชาดไทย ซึ่งตรงนี้ก็มีการขายสลากเหมือนกันนะครับสามารถที่เข้าไปซื้อสลากผ่านตัวแพลตฟอร์มได้
อืม
เพราะฉะนั้นในในฝั่งของแพลตฟอร์มของเราเนี่ยเราเราทำร่วมกันกับสภากาชาดไทยเนี่ยจบแล้วนะครับแพลตฟอร์มเนี่ย
ค่ะ
launch แล้วรอวันที่จะจะแถลงข่าวนะครับเราก็กำลังอยู่ในช่วงของการ recruit partner ที่เป็นฝั่ง บี ทู บี นะครับตอนนี้ก็ได้มาหลายรายแล้วเพื่อ
อืม
เพื่อผนึกกำลังกันแล้วก็ร่วมกันแถลงข่าวในในเร็วๆนี้
อืม อืม
นะครับ
ค่ะค่ะคุณบุญเลิศคะสุดท้ายค่ะฝากถึงทั้งงาน COMMART แล้วก็ฝากถึงนักลงทุนนิดนึงค่ะ
ได้ครับก็สำหรับสำหรับผมเชื่อว่านักลงทุนทุกท่านก็ต้องใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับสำหรับใครที่ฟังอยู่แล้วสนใจนะครับที่จะอัปเกรดอุปกรณ์หรือว่าซื้ออุปกรณ์ใหม่นะครับทาง
อืม
ARIP ก็มีการจัดงาน COMMART ซึ่งเป็นงาน Trade fair นะครับที่ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับ
ค่ะ
เราจัดวันที่ หกถึงเก้า มีนาคมนะครับที่ไบเทคบางนาฮอเก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า นะครับตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สามทุ่มนะครับก็ไปได้ทั้ง สี่ วันนะครับส่วนของนักลงทุนนะครับสำหรับหุ้นก็ตอนนี้ผมคิดว่าเมื่อกี้ฟังทางมาเธอร์ก็ก็คงไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับตัวนี้หุ้นก็ ลงมาอยู่ใน อยู่ในราคาที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะครับจริงๆทั้งตลาดน่าสนใจแล้วก็เราก็มองว่า ARIP ยังอยู่ในทิศทางที่ กำลังสามารถที่จะเติบโตมีศักยภาพที่จะเติบโตได้มากกว่านี้นะครับก็ก็เชิญชวนนักลงทุนนะครับที่สนใจหุ้นที่ไม่ใหญ่มากนะครับแล้วก็สามารถเติบโตได้นะครับก็เชิญชวนทุกท่านครับ
ค่ะคุณบุญเลิศคะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ